จงดาและผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็ได้รังสรรค์ผลงานอันสุดวิจิตรอลังการของที่ท่านได้รับเห็นได้รับชมอยู่นั้นนะครับมาจากการรังสรรค์ของบ้านทองสมสมัย ซึ่งมีมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
Now, ladies and gentlemen, Kimika Tewi as Songkran Goddess for this year twenty twenty-three. It is actually a Songkran Goddess representing for Friday. So seven days in a week. That is
โอ้แทนความรู้สึกนะฮะกับการกลับมาพบงานของเราทุกคนนะครับใน
ทุกคนพร้อมนะ ห้าสี่สามสอง โอเคแมนด้าวันนี้ทรงเป็นนางสงกราน
เทศกาลสงกรานต์ได้เป็นอย่างดีนะครับทุกอย่าง
ค่
ต์
กำลังจะ
ะ
ตื่นเต้นไหมครับรู้สึกไงบ้าง
สดใสสวยงามนะฮะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะโอ้โหจะบอกว่า
วันนี้ก็ได้มาร่วมงาน Iconic
ด้านบนเวทีของเราตอนนี้
สงกรานต์ Festival นะคะ ก็เอาจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้
หอมดอกไม้
หอมดอกไม้จริงๆตอนนี้กลิ่น
มาเป็นนางสงกรานต์
หอม
ดอกไม้
เพราะว่า
ดอกไม้
เต็มเลย
ปกติเวลามี
เลยนี่คือความเบ่งบาน blooming ที่เรา
เทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็จะชอบทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เป็นนางสงกรานต์รู้สึกว่า
และขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นอกจาก
องค์ลงมากค่ะวันนี้
ของเราด้านบนเวทีการแสดงเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณคะ
การแต่งองค์ทรงเครื่องวันนี้เขาเรียกว่าเป็น ไทยอะไรไทยสุโขทัย
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เครื่องประดับนี้ก็มีมูลค่า
ผมไป ผมไปด้วยได้ไหม
แปดล้านกว่าบาทค่ะ
คุณอยากจะลงไปชุ่มฉ่ำด้านในใช่ไหมคะ
มันรู้สึกยังไงคะการที่เราแบกมูลค่าแบบว่าเจ็ดหลัก
อยากจะอยากจะปีก
จะบอกว่า
ขนาดนี้
เกรงมากเลยค่ะ
นอกจากขบวน
เดินในไอคอนสยามก็คือเกรงมากพยายามไม่ให้แหวนหลุดสักวงค่ะ
เออแต่ก็เรียกว่าแบบเป็นลุคที่เราแบบชื่นชอบ
โอ้
ชอบชอบอยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ใส่ชุดไทยค่อนข้างบ่อย แล้วยังบอกกับพี่ๆที่ใส่ชุดให้อยู่เลยว่า เราไม่เคยใส่แบบแบบนี้มาก่อนค่ะ
ครับ
ก็สวยมาก
ความพิเศษอย่างอแมนด้าใส่ชุดไทยบ่อยแต่ความพิเศษในความที่มาเป็นนางสงกรานต์มันรู้สึกยังไง
อย่างที่บอกไปค่ะมันเหมือนมันมันมีความเป็นองค์ลงทุกสงกรานต์เนี่ยเวลาเราถ่ายคอนเทนต์เราอาจจะใส่ชุดไทย
ครับ นี่นะฮะไปรับกันได้นะครับเชิญทุกท่านไปสัมผัสความเย็นนะครับที่ส่งตรงจาก
ในวันที่ไม่ใช่วันสงกรานต์จริงๆแล้วปีนี้เนี่ยเป็นปีที่
แป้งตรางูนะครับที่มากับขบวนทุกสุดคูนะครับนั่นคือเค้กแบรนด์ Welcome to Thailand Woolly Gang นะครับก็เจอพวกเขาเขาก็จะมากระจายความเย็น
วันนี้วันที่สิบสามแล้วเราได้ใส่ชุดไทย อ่ะมัน มัน มันขนลุกอยู่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกเลยองค์ลงมากเลยค่ะวันนี้
รายละเอียดยากไหมการนุ่งผ้าการอะไรต่างๆ
ความสดชื่นนะฮะแล้วก็ต้อนรับส่งต่อความคูลเพื่อคุณที่
สำหรับหนูไม่ยากค่ะเพราะหนูไม่ ได้เป็นคนนุ่งเอง
River Park ของเรานะฮะ
เออ
คุณพี่เขานุ่งให้
นานไหมใช้เวลานานไหมในการแต่ง
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าพี่เขาชำนาญมากๆค่ะใช่ก็เลยแบบแป๊บเดียว
อ่าพูดถึงสงกรานต์วันนี้ก็มาเจอบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องที่ไอคอนสยามเห็นบรรยากาศคึกคืนเรารู้สึกไงบ้างคะ
ครับ
ดีใจค่ะดีใจค่ะสักที เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาสังสรรค์เทศกาลสงกรานต์มานานแล้วนะคะปีนี้ก็ดีใจที่ทุกคนได้ออกมาข้างนอกได้มาเล่นน้ำค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ร่วมมือกันกับไอคอนสยามรวมถึงองค์กรพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนครับ
อย่างความทรงจำสงกรานต์ของอแมนด้าเป็นยังไงบ้าง
เมืองสุขสยามครับ
สงกรานต์ในความทรงจำ
ความทรงจำเหรอคะสงกรานต์ของด้าก็จะ
แป้งตางู
อยู่ภูเก็ตอะ
เออ
ไปทะเล
นอกจากนี้นะครับยังมีน้ำอบนางรอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับครอบครัว สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับด้าในวันสงกรานต์ก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถใช้ quality time กับครอบครัวได้
ใช่แล้วครับเดี๋ยวก่อนจะเบรกกันในช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะครับขอฝากเรื่องของเก้าอี้ที่นั่งกันไว้นิดนึงนะฮะ
อย่างปีนี้อแมนด้ารู้สึกว่า มีความอยากจะเล่นน้ำหรือมีความอยากจะแบบชุ่มฉ่ำอะไรกับเขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ด้านหน้านี่รอทีมยาวอยู่ใช่ไหม
เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ ขอดูเป็นวันแล้วกันค่ะ
รอกี่โมง
แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็จะขับรถไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ก็เดี๋ยว
อะไรนะ สิบโมง
เป็นช่วงวันหยุดนิดนึงเนาะ
ใช่ไปอยู่กับ
เออ
จะถามอยู่ว่าวันหยุดคือรับงานแล้วเราจะพักมันเมื่อไหร่
พ่อแม่ค่ะ
ครับ
พักเมื่อไหร่ไม่ก็นี่ไงพรุ่งนี้ไงคะ <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ
เออ พรุ่งนี้ก็จะพักแล้ว
มองเห็น
มีแผนอะไรกลับที่บ้านไหมคะอะไร
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อยู่ชลบุรีค่ะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวขับรถไปหาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ไปรดน้ำให้ท่านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับปีนี้
ครอบครัวพอดีช่วงนี้
ใช่ค่ะ
คือท่านมาเที่ยวกันพอดีใช่ไหมดา
อะไรนะคะ
ท่านมาเที่ยวของ
ท่านมาเที่ยวที่ชลบุรีกันพอดี
ใช่ค่ะพอดีมีญาติอยู่ที่นั่นแล้วคุณแม่มาพอดีก็เลยโอเคใกล้กรุงเทพหน่อย
อาฝากเชิญชวนมาเที่ยวไอคอนสยามเรายังมีอีกหลายวัน
ใช่ค่ะก็อยากจะฝากนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเทศกาลสงกรานต์นี้จะทำอะไรนะคะด้าขอแนะนำเอ่อไอคอนสยามเลยค่ะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้เลยนะคะ ก็จะมีคอนเสิร์ตทุกวันแล้วก็บรรยากาศวันนี้ที่ด้ามาเห็นก็คือสนุกมากๆ ทุกคนก็มาเล่นน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็คือทุกคนสนุกมากๆ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะไอคอนสยามค่ะ
ค่ะ